ค่ะวันนี้พบกับช่องพี่ตูนน้องมิ้นสามัคคี วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมต่อนี้นะคะ
นะน้องมินจะเล่นแล้วนะคะ
มาให้พี่ตูนเล่นด้วยเนาะ แต่ตรงไหน
น้องมินเอาไปไว้ตรงตรงนี้แล้วกันนะคะไม่ดีกว่าเอาข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะคะ
ของพี่ตูนนะคะสีเป็นสีชมพูตรงนี้เลย ต่อตรงนี้เลยนะคะ
น้องมินก็แบบเป็นสีเขียวนะคะ เอามาไว้ตรงนี้เลยนะคะให้
โอเคก้าวสีเขียวไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ
อืมของคุณตูนนะคะจะเอาไปแบบสีชมพู ยังไง ตรงนี้ดีกว่าค่ะ
มันจะเป็นสี ฟ้านะคะ
จะเป็นใบขนุนมา
เป็นสีฟ้านะคะเอาเคลื่อนที่ไปไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ทางนี้นะคะจะเอาสีส้ม ไว้ตรงนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ แล้วสีแดงนะคะมามาตรงด้านบนแบบ ยังไงก็ได้นะจะให้มันแบบ
นี่นะคะจะเอาสีแดงนะคะ
ให้มันแบบแตกออกเลยนะคะ
ได้ค่ะ
สีแดง พี่ตุดเดี๋ยวน้องมิ้นจะเอาสี สีส้มนะคะ สีส้มนะคะมาไว้ตรง ตรงนี้ดีกว่า
อืมค่ะนะคะจะเอาสีนี้ จุดตรงนี้เลย
รูนี้รูนี้ มันแบบ
แตกเลยเย้
แตก แตก
แตกสิบนะคะ
เอาสีฟ้านะคะ เอามาไว้ตรง
ยังยังไงเออ เย้แตกสิบเหมือนกันเลยแต่ให้ดูนะคะ อืม อันนี้นะคะ อืม
จะหมดเวลาแล้วนะคะ เอาสีส้มไว้ตรงนู้นแล้วกัน
นะคะจะเอา
เอาสีเขียวไว้ที่ที่ถูกต้องนะมันแบบมันจะมีช่องว่างให้
อืม
ดูให้มันแตกให้มันแตกมันจะหมดเวลา หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
กดใหม่นะคะ
โอเค เอาอีกค่ะขอพี่เจอเรื่องก่อนนะคะ
พี่ตูนนะคะ พี่ตูนเอาสีแดงไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเอาสีอันนี้นะคะไว้ตรง
ผมไม่อยากกินตำแตง
ตรงอย่างนี้นะคะ
อยากกินตำอย่าง
นะคะก็จะเอา
เราจะเอาแบบอีกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะไว้ข้างตรงในนั้นนี้นะคะ
นะคะ
เอาไปด้านบนเลยจ้า
แล้วบนตรงนี้
เอาไปสีชมพู
เนื้อสีชมพูน่าจะแตกแน่เลย
สีชมพูเอาไว้ตรงนี้นะคะ
อืมก็คือโล
แตกสิบ ต่อไปให้พี่ตูนนะ
ไม่เอาใช่
นะคะ
จะเอาสีส้มนะคะไว้ด้านบนเลยนะคะ
ก็จะเอา
สีส้มต่อเติมนะคะ
เย้ตัดสิบเลย
เอาตรงนี้นะคะมาต่อไว้ตรงตรงตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ เราเอาไปจูน จูนเคี้ยวขนมอยู่นะคะ
ค่ะ
กินขนมไปด้วย
เล่นไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ พี่ตูนเป็นคนถ่ายนะคะ ไม่มีคนเอาชิ้นเล็กเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ตูนเอาชิ้นเล็กได้ไหม
ไม่ได้ตูนจะเอา
มีสองอันเลยนะคะทุกคนมีสองอันเลยจะเรียกไหนดีเรียกให้พี่ตูน
เอาด้านบนด้านบนด้านบน โอเคเอาด้านบนไม่ใช่ไม่ใช่เออ เย่
แตกสิบนะคะ เทขนมให้นะคะเทแบบเราจะเทไม่เยอะเราจะเก็บไว้กินนะคะ
แค่ นี่ขนม
เอาเก็บคืนไปคนมันเทบไม่เหลือชักโถงเลย
โอเค
ดูดิเบาๆคนนี้มันใกล้จะหมดแล้วมันเหลือนิดเดียวเอง
ว่าแตก
ว่าแตก
เนี่ ยแตกสิบเลยค่ะ
แตกแตกสิเอออันนี้นะมันเหลือนิดเดียว
โอเค
กินแค่นี้พอ
นี่คือโทรศัพท์นางเมียค่ะ อย่างนั้นเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้
โทรศัพท์พี่ตูนใช้ถ่ายนะคะโทรศัพท์น้องมิ้นนะคะเอาไว้เล่นเกมนะคะ แล้วน้องมิ้นจะเอาเอาสีส้มนะคะ สีส้มตรงนี้นะคะ สีส้มนะคะเอามาไว้ข้างบนเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ หมดเวลา
หมดเวลา กดมาเลย
เดี๋ยวให้ไปให้น้องมิ้นก่อนนะ
โอเค
ขอขอสีแดงนะคะ สีแดงตรงนี้นะ ตรงสีแดง เอาไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ
นะคะ ตรงนี้เลย นี่เลยนะคะ
เราอย่าเพิ่งหยิบไปก่อนสิ เหลือนิดเดียวไม่เป็นไรนะ เทหมดเลยแล้วกัน มันจะจบจบ
แป๊บนึงนะคะค้างนะคะ โอเคนะคะ
เมื่อกี้พี่ตูนไปเยี่ยวนะคะ ก็กล้องแบบเดิมเลยนะคะ
ใช่ค่ะเริ่มนะคะให้พี่จูนกันนะคะ นะคะ
จะเอาสี
ไปก็ตายทิ้งซ้ำมึงละ
เอาสีชมพูนี้นะคะ
เอากระเป๋าเงินกูอยู่นี่ไปเลย
กดยากมากเพราะดูแต่หน้าจอค่ะ
เอาดี
โอ้ยติดติดทุนทั้งวัน
นะคะ
ๆคุณเห็นกระเป๋าเงินแม่ปะ
ไม่ เย้แตกสิบเลย
อาหารจัดเสร็จนะ ก็ต้องเอาสีชมพูนะคะ
ดูมันวางสู้มีผลบอก
เห็นแบบแบบแบบตัวนะคะ
กูไม่ได้ง่ายกระเป๋าของกูกูเอาวางไว้
อ่าแบบ
ผมเสีย
นี่ เอาก็ดีๆ
โอ้ลูก
เอาสั่นถ้ามึงเห็นก็คือว่าเห็นเพราะว่ากูไม่ได้ง่ายกูเอาไว้นี่
ไม่เอาไม่เอาอันนี้นะคะ อันนี้
นั่นแหละ
ไม่โต๊ะกับเขาขนาด
แตกสามสิบเลยค่ะ
ไม่ได้ทำ
มันจะเอา
ไม่เอาไว้แหละ
สีเขียว
กูเอาวางไว้นี่กูไม่ได้ง่ายกูว่าเอาพาเนี่ยกูไม่เนี่ย
นะคะ
พวกเราหากูอยู่นอกนั่นพวกเราหา
มาไว้ตรงนี้นะฮะ
เย้แตกสิบเลย
คิดดีๆผมกูขีดไปนี่ได้มามากกว่า
แล้วกลับไปตามพี่ตูนนะคะ
เอาหาให้กูดู
ไม่หมดเวลาง่ายเลยอะ
ของไว้ให้กูหาแบบนี้นะ
เอาจะเอาสีส้มนะคะ
กูไม่ได้ง่าย เอาพามากูก็เอาวางไว้นี่
ตรงนี้ค่ะจะเอาสีชมพู
มันมีอยู่ทางส่งรถนับไปแล้ว
บัดกินรอ
ชมพู
กูยกรอปุ๊บกูก็ย่างไปพุ่นกูหาเจ้าขั้วกูพุ่นกูไม่ได้เข้ามาในงาน
จะเอาสีชมพูเหมือนกันนะคะ สีชมพูสามนะคะสามแฉกนะคะ
นี่เจ้าความหาไม่ได้หรอ
ไว้ตรงนี้
โอ้กูปิด
ต่อไปนะคะจะเอา
อยู่ไหน
นี่
นี้
แต่นี่เหรอ
อยู่ไหนไหน
ในตู้น่ะนะ
ตู้ไหน
ตู้ไหนมีแต่ตู้ไหนอยู่ไหนนะ
ตัวสีฟ้านะฮะ ขึ้นที่มาไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เขียนนะคะไว้ตรงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หา
เขียนบัง
กูวาง
นับไปแล้ว
กูวางเนี่ย นี่ กูวางเนี่ย
เนี่ยค่ะ
กูวางเนี่ย
เอากูวางไว้ข้างนอก
นี่นะคะ
เออยังมาให้คืนนี่นะกูบ่มักว่ะ
เธอเอามา
เออ
เห็นว่ามันคิดนี่ยังไง
ลงปอบทีบดักบุไม่ใช่ใช่ป้าผม
เนี่ย
เนี่ย
ถีบดาวลูกปอบดังปอกไปเถอะ
คิดยังเห็นเนี่ย
กูเห็นยัง
นี่ยังไง
มามีกูบ่ได้ย่านเลยล่ะกูนี่กูบ่
ตรงนี้นะ
โอ้กูไม่ได้เข้ามาแม่งกูว่านี่กูไม่ได้แจกไม่แจกไม่ได้ง่าย
อืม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 
ถึงสิ่งที่กูของเขาแล้ว
เนี่ยค่ะ คือแบบขนมหมดแล้วอ่ะ
แจก ไม่ติดได้นะติด
โอ้มีตายโลกเป้ากูก้อนเอฟ
จะหมดเวลาแล้วเธอมันไม่เธอดูมันมีสองอันอย่างนี้มันหมดเวลาถึงมันเอาไม่ได้ดูสีมันแบบอย่างเงี้ยมันเอาไม่ได้ของเธอก็เหมือนกัน
มีเก็บเลย ถ้าเก็บกล้องหันไว้เมื่อไหร่
มันเอาสีนี้ได้อย่างเดียว อย่างเงี้ย
ผู้ใดส่งให้ดูที่ไหน
ไปได้อย่างเดียว
ตรงนี้ค่ะ
โอ้ยเธออย่าไปกดนั่นสิ
แต่กูมาบ้านกูเห็นมึงกี่ตัวเนี่ย
กดไม่โดน
เออ กูก็บ่เห็นตั้งแต่ฝนตก
หมดเวลา
เมื่อกี้หมดเวลานะคะ
ก็เลยต้องได้หยุดเนาะ พี่ตูนก่อนพี่ตูนก่อนเลย
พี่ตูน ตรงนี้นะคะ
จะตรงสีส้มนะคะไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาไอ้เม็ดนี้นะคะเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาไปเพิ่มเติมต่อ จะเอาเนี้สีเขียว นะฮะเอาไว้เคลื่อนที่ไว้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะตาน้องมินละค่ะ
โอเคจะเอาสีแดงอุ้ย
โอเคค่ะตอนนั้นนะคะรำคาญน้องมินนะคะ แต่อีกอันเดียวเดี๋ยวพี่ตูนนะคะเพราะว่าน้องมินซื้อซามากเลยค่ะ นี่ เย้แตกสามสิบเลย นี่ปะเย้ ตรงนี้นะคะเอาไว้ตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกันค่ะตรงนี้แล้วกันค่ะเย้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้เนาะ หรือว่าตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีแล้วเราต้องเอาตรงนี้
ต่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันจะหมดเวลาแล้ว
ติ๊บ นะคะ
ต่อไม่ได้มันจะหมดเวลาแล้ว
ตรงนี้นะคะ เย่หมดเวลาแล้วนะคะ
กดตรงนี้
เย่
แต่ว่าเอาสีแดง ตรงนี้
ใส่ตรงนี้
ตรงนี้ โอ้ยมันคือแบบ
นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้เย้แตกสิบเลย ดีมากเลยค่ะทุกคน
คันจะคัน
ไม่เอานะคะจะเอานี่นะคะ ว้าวแตกสิบเลย
ไปก็เอานี้ไว้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตรงนี้นะคะ
เอาตรงนี้นะคะไว้ทางนี้นะคะ แตกสิบ
นี่ค่ะก็จะเอาเออ อันนี้แล้วกันค่ะ อู้แตกสิบเลย
เอาตรงนี้นะคะไว้ตรง ตรงนี้เลยนะคะ แตกสิบ
ตรงนี้ค่ะ
คือมันมันจะแพ้นะ ตรงนี้ละ จะเอาแผ่นใหญ่หรือแผ่นเล็กก็ เอาต่อเติมตรงนี้
เย้
แตกสิบ ว้าวว้าว
ค่ะ
กดตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินไว้ตรงกลางไว้แล้วกัน
ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตรงนี้
ตรงตรง
ตรงนี้ก็ตรงนี้
ตรงตรงนี้ต่อไม่ได้นะคะ เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว เพราะมันเป็นสีอย่างนี้
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเพิ่มมาต่อได้นะคะ เอาตรงนี้ไว้ตรงไหนดีนะหมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ
ต่อไปก็ถึงตะกุสีแดง โอ้ยเยี่ยมนะคะ
เดี๋ยว ตอนนี้พี่ตูนกับน้องมิ้นขอลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
พี่ตูนกับน้องมิ้นจะเล่นต่อนะคะ
ต่อนะคะ
และตอนนี้พี่ตูนกับน้องมิ้นขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะน้องมิ้นบ๊ายบายเย้บ๊ายบาย
ยุงมาละ